โอ้น้องปืด ขึ้นสูงแท้ ฮะ ทำไมขึ้นสูงแท้ขึ้นไปสำรวจอะไร ขึ้นไปดูน้ำเหรอฮะ ปืดขึ้นไปดูน้ำเหรอฮะ ขึ้นไปดูน้ำเหรอครับน้องปืดขึ้นไปสำรวจดูน้ำนะครับว่าจะมีน้ำไหมนะครับผม โอ้โห ขึ้นสูงมากเลย ขึ้นสูงจริงๆไงครับโอ้สำรวจเอาสำรวจดูสำรวจดูมีอะไรมั่งครับโอ้นอนเลยนี่นอนเลยโอ้ย นอนแล้วนะครับผม นอนแล้วนอนแล้วนะครับน้องปืด ชมดวงอาทิตย์ไปด้วยนะครับดวงอาทิตย์สวยๆนะครับผมน้องแมวจะขึ้นไปสำรวจแทงน้ำนะครับไปสำรวจแทงน้ำนอนแล้วนะครับนอนสบายเลยนะครับผม โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ น้องปืดเอ้ย โอ้ อย่าไปเปิดนะอย่าไปเปิดนะ เปิดนะมีน้ำนะ เปิดไม่ได้นะครับ เปิดไม่ได้นะครับ โอ้โห ชม ดวงอาทิตย์สวยๆกับน้องแมวนะครับน้องแมวน่ารักน่ารัก อืมมันน่ารักจริงๆเลย น่ารักมากๆดวงอาทิตย์นะครับดวงอาทิตย์ก็จะลงดินแล้วนะครับเอากระโดดลงลงลงจึ๊บโอ้ เก่งมากๆเก่งมากๆโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เก่งครับเก่ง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  จริงจริงจริง อ่ะออกไป ออกไหมออกไหม อ่ะกระโดดออกไปปุ๊ด ปุ๊ดเลย ไปไปไปฝั่งนู้นไป ฝั่งนู้นไป คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเอ้าไปแล้วไปแล้วนะครับน้องปื๊ดออกไปแล้วนะครับผม ไปข้างนอกแล้วนะครับผมโอ้ไปไม่ได้นะครับนู่น น้องแมวนะครับออกไปข้างนอกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปื๊ด มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาสำรวจมาสำรวจเขาชอบสำรวจนะครับชอบสำรวจ จะเอ มีอะไรตรงนี้ฮะน้ำรั่วเหรอ ฮะ น้ำรั่วเหรอตรงนั้น ฮะ สำรวจดูท่อน้ำ น้ำรั่วหรือเปล่าน้อง น้ำรั่วหรือเปล่าครับ เข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ทำอะไรเนาะ มีอะไรอยู่ตรงนั้นนะ เพื่อนมีอะไรตรงนั้น โอ้ยไปแล้วเดินสายเอวไปแล้ว เดินสายเอวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเร็วมาเร็ว กลับแล้วนะกลับแล้วนะ อันนี้มา อันนี้มา เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว กลับแล้วกลับแล้ว มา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 